วิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ครูผู้สอน นางสาวยุพิน อารักษ์ ครูโรงเรียนชินกูลวิทยา วิดีโอ ชุดนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อการเรียนการสอนรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ ของโรงเรียนชินกูลวิทยา ในการเรียนออนไลน์ช่วงโควิด -19 โดยไม่มีเจตนาทำซ้ำ ลอกเลียนแบบ หารายได้แต่อย่างใด โดยเนื้อหาในวิดีโอนี้อ้างอิงจากหนังสือเรียนรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ของสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ พว. ผู้จัดทำ นางสาวยุพิน อรลักษณ์ ครูโรงเรียนชินกูลวิทยา สำหรับผู้ปกครองท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้แอดไลน์กลุ่มส่งงานเทคโนโลยีนะคะของชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 รบกวนผู้ปกครองแอดไลน์กลุ่มได้เลยค่ะ
แผนผังหัวข้อหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ค่ะ การเขียนโปรแกรมเบื้องต้น ในคลิปนี้เราจะเรียนเรื่องการเขียนโปรแกรมอย่างง่ายค่ะ ตัวชี้วัดและจุดประสงค์การเรียนรู้ เขียนโปรแกรมอย่างง่าย โดยใช้ซอฟต์แวร์หรือสื่อ และตรวจหาข้อผิดพลาดของโปรแกรม จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. อธิบายการทำงานของคอมพิวเตอร์ได้ 2. วิเคราะห์หน้าที่การทำงานของคอมพิวเตอร์ได้ 3. เห็นความสำคัญของการทำงานของคอมพิวเตอร์ ในการเริ่มเขียนโปรแกรมจะต้องออกแบบการทำงานของโปรแกรมขึ้นมาก่อน หรือเรียกว่าขั้นตอนวิธีค่ะ ซึ่งทำได้โดยการสร้างลำดับของคำสั่ง เช่น ถ้าให้หุ่นยนต์เดินไปทางขวา 3 บล็อก แล้วเดินขึ้นด้านบน เราอาจคิดขั้นตอนวิธีเป็นคำพูดขึ้นมาก่อน แล้วเปลี่ยนเป็นโปรแกรมโดยใช้บัตรคำสั่ง ดังตัวอย่างในภาพนะคะ การเขียนโปรแกรมมีเครื่องมือในการเขียนหลายรูปแบบ เช่น การใช้คำสั่งภาษาโปรแกรมที่ออกแบบไว้ หรือใช้บัตรคำสั่งเพื่อให้หุ่นยนต์เข้าใจ ดังตัวอย่างค่ะ จากภาพเราจะเห็นการทำงานหรือบัตรคำสั่งนะคะ ก็จะมีคำสั่งเริ่มต้น เดินหน้า หมุนซ้าย หมุนขวา ทำซ้ำ2ครั้ง ทำซ้ำ3ครั้ง และจบการทำงานค่ะ เรามาดูตัวอย่างของหุ่นยนต์อยู่ในตำแหน่งเริ่มต้น เราสามารถเขียนโปรแกรมได้ดังนี้ค่ะ มาดูที่ขั้นตอนการทำงานของหุ่นยนต์โดยใช้บัตรคำสั่งนะคะ เราก็จะมาที่จุดเริ่มต้น เดินไปข้างหน้าทำซ้ำ2ครั้งก็คือเดินไป2ก้าวนั่นเองค่ะ หมุนซ้าย เดินไปข้างหน้า และจบการทำงานดังภาพค่ะ เรามาดูตัวอย่างพาหุ่นยนต์ออกจากเขาวงกตโดยใช้บัตรคำสั่งในการทำงานกันค่ะ ถ้าต้องการเขียนโปรแกรมให้หุ่นยนต์ที่อยู่ในตำแหน่งเริ่มต้น เดินออกจากเขาวงกตไปยังตำแหน่งประตูทางออก จะเขียนโปรแกรมโดยใช้บัตรคำสั่งได้อย่างไรกันคะ นักเรียนพอจะนึกภาพออกไหมเอ่ย เรามาดูพร้อมกันเลยค่ะ จากแผนภาพเมื่อสักครู่ เราสามารถวาดลูกศรที่จะพาหุ่นยนต์ออกจากเขาวงกตเพื่อไปที่ประตูทางออกได้ดังนี้ค่ะ จากแผนภาพเมื่อสักครู่ เราสามารถแสดงขั้นตอนการทำงานของหุ่นยนต์ โดยใช้บัตรคำสั่งได้ดังนี้ค่ะ ดูจากแผนภาพเป็นหลักนะคะ หุ่นยนต์ก็จะอยู่ที่จุดเริ่มต้นค่ะ เดินไปข้างหน้าทำซ้ำ3ครั้งก็คือเดินไป3ก้าวนั่นเองค่ะ หมุนซ้าย เดินไปข้างหน้าทำซ้ำ6ครั้งก็คือเดินไป6ก้าวหมุนขวา เดินไปข้างหน้าทำซ้ำ5ครั้ง และจบการทำงานค่ะ เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจมากยิ่งขึ้น ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดในหน้า 41 และ 42 ค่ะ เมื่อนักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า 41 แล้ว จะเจอข้อ 5 คำสั่งก็คือ ให้นักเรียนพาหุ่นยนต์ออกจากเขาวงกตโดยวาดลูกศรระหว่างบล็อกจากตำแหน่งเริ่มต้นไปยังตำแหน่งประตูทางออก ดังตัวอย่างของเนื้อหาที่คุณครูยกไว้ข้างต้นนะคะ มาต่อกันที่หน้า 42 ค่ะ คำถามคือ ให้แสดงขั้นตอนการทำงานของหุ่นยนต์โดยใช้บัตรคำสั่ง
ค่ะกิจกรรมนะคะก็คือหน้าที่ 41 และ 42 นั่นเองนะคะ เมื่อนักเรียนดูคลิปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนักเรียนสามารถทำกิจกรรม 2 หน้านี้ได้เลยนะคะ ถ้าไงทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมส่งมาที่ไลน์ของกลุ่มนะคะ